ครับเก็บเบิ่งดอกมืด
งาม
ขาจ้ะพี่น้องงามจ้ะ
ดอกสวยไปไปเอาดอกดาวกระจายมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าดุคือหิวแท้เบิ่ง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 อืม
อ่าเป็นไง
อืม
แซ่บ
คือคือ
คือกำลังบอกโอ้ขอคำนี้
คือเก่า แซ่บ
คืออย่างคือเก่า
แซ่บคือเก่า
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 เมี่ยงเมี่ยง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม All New Channel แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าทุกคนทุกคนจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้า พาเข้าป่ามายามเมืองเฮ็ดเด้อจ้าพี่น้อง
เห็ด
จักสิหมานบ่หมานมาลุ้นกันเด้อจ้าบ่าวต้อม
สวัสดีครับสวัสดี วันที่สิบสอง วันจันทร์ที่สิบสองเดือน ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพี่น้อง เห็นทับใบสารออกเยอะๆก็เลยเข้ามาดู เจอแล้วเจออยู่สองดอก
โอ้เห็ดไข่
เห็ดไข่พี่น้อง
ไข่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอา
นานๆพี่น้อง จะได้เก็บ เห็ดไข่ เห็ดเรานี่แหละ
อ่ะดอกจ้ะพี่น้อง หืมดอกงามอยู่ต้นหอมบ่ต้อม
อ๋อ
นานเลยเด้อจ้ะพี่น้องบ่ได้ขึ้นนี่
โอ้จะเป็นปีแล้ววะ
เอ้ยว้าวคืออะไรจะเป็นปี
เกือบเกือบแล้ว เกือบเกือบแล้วนานจัดแล้ว
หลายเดือนแล้วบ่ต้องบ่คืออะไร
แต่บอกคือ
อีกดอกจ้า ฝนตกแท้ตกว่าเด้อจ้าพี่น้องทางภาคใต้เนาะบ่ต้อง
ตกแทบทุกวัน
ไป เห็ดละหมากก็เอาจ้าพี่น้อง ใส่เพื่อเก่าจ้ะ เห็ดละหมากจ้ะ ขึ้นหอตามต้นไม้เลย มีวะเท้า เฮ็ดหยัง เฮ็ดละหมาก เฮ็ดหยังบดเนี่ย
มันเห็ดกระด้างเลย
บ่แม่นเฮ็ดกระด้าง
เขาว่าใช่เลยนี่
เฮ็ดอิหยังเฮ็ดตรงน้ำฝนเนาะเฮ็ดอิหยังก็บ่รู้เลยนะ
เหมือนกันเลยเนาะ
คล้ายๆกันเนาะแต่ว่า
พี่น้อง คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ ใช่อยู่บ่ บ่ต้องมาคล้ายๆนี่
ไป ไปไปไปเอาเฮ็ดแต่ก็กำลังอ่อนเนาะไปตะแกงกัน
กำลังอ่อนๆเลย
แกงแซ่บไปนั่นบ่ต้อง เอา
ปลาเสียมากันพี่น้อง
ยันมีเห็ดปวกบ่
ยันโอ้ยันเผือกสุกแล้วเนาะ อ้าว
สีสวยขนาดเลย
เอาไม่ได้แล้ว
ฮะ
เอาไม่ได้แล้ว
เอาไปได้บ่ไป
จ้ะ
ดอกสวย
บอกพี่น้อง เออเออเออโอ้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 ย เห็ดพึ่งตองพี่น้อง ดอกสวยเลย หรือเขาเรียกเห็ดพึ่งคาม
เห็ดพึ่งคาม ไป เจออีกแล้วจ้าพี่น้องเห็ดไข่จ้า บ่ทางพวกมีบ่บ่ต้อม เห็นบ่เท่า
เดียวสามดอก
อืมดอกใหญ่ตัวนี้
หยิบเอาได้เปล่า
อืมมันก่อน โอ้จุ่มเดียวเลยตัวนี้ เอาได้
ได้แล้ว
จ้ะ
ดอกก็สวย
งามๆจ้ะ
ดอกสวยไปไปเอาดอกดาวกระจายมาเลย
ดาวกระจายเศษดอกดาวกระจายเจ้าเถาะ เอา เอาได้อยู่ปะเท้า แข็งอยู่ปะ
โอ้ย
เอาไว้ซะ
คำเชียร์นะ เสียดายดิ นี่รอยเน่า รอยเพิ่นเน่า
ลายดอกเนี่ยเนาะ
จ้ะ
ไป
ไปหาต่อ
อ่ะอยู่รวมกันเลยจ้ะพี่น้อง
อืมนี่ตัดแบบนี้เลยโอ้ อ้าวตัดเห็ดไข่แล้วลงดูดิ นี่
อืมบ่เห็น
โอ้เห็นแล้ว
จ้ะ
ดอกเล็ก กำลังไป
ปันซ้ำเอามาใกล้ๆกันเลยเนาะ
จ้ะ
นี่ดิตัวนี้เท้าเจ้าเห็นอยู่ไหมเนี่ย
เห็นแล้ว
อย่ามาอย่าบ่เห็น
เห็ดพึ่งตองหรือเห็ดพึ่งคามพี่น้อง
เนาะเนาะ มาเอาเห็ดน้ำหมากมาเนี่ย
ดอกก็สวย
มาเห็ดไข่ดอกงามขนาดแบบนี้ ครับเก็บ เบิ่งดอกอืด
งาม
ขาจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่ โอ้ดอกงามขนาดคน ยังเท่าก็ได้แต่ขาไปเนี่ยเอาได้แต่อันดอก
มันติด หักไหม
พาดพุ่นนะ ดอกงามอยู่เด้อจ้ะพี่น้องอันนี้เดาได้อยู่บ่นี่
ได้ดอกแข็งอยู่ สามดอกสวยๆ
ไป
ไปหาต่อ
พาดงามขนาดเลย สวยๆจ้ะ
เห็ดน้ำหมาก เห็ด
แดงน้ำหมากจ้ะพี่น้องยังงามอยู่เด้อจ้า เอา เด็กเหียนเลยล่ะเยี่ยงกินกลืนกันเลยเนาะ
ดอกธรรมดา
<laughs> หาอึดหาอยากว่ะ ไปเกือบพอป่นแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
พอหนึ่งเกี่ยวแล้ว
แป๊ดดอก กำลังออกแล้วจ้ะ มาสองดอกได้กำลังออกแต่ว่าดอกน้อยบ่เอาก็ได้ดอก นี่
ดอกนี้ สวยๆจ้ะ
จ้ะดอกน้อยเอาไว้ก่อน โอ้เข่าดอนนั้นออกดอนนี่เนาะบ่ต้อม
ไปทุกดอนเลยดิ
หลายดอนแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย โอ้เฮ็ดบ่มีคือทางภาคอีสานเพิ่นเด้อเนาะบ่ต้อม ทางพระเจ้าไอวินทางคุณพ่อสองป่าทางพ่อ โอ้ย ประทางเพิ่นออกเทออกว่าเนาะ เมื่อย่างแล้วจ้ะพี่น้อง ได้ไหนบ่ต้อม หายากทางเราทางนี้เนาะ ถ้าบ่แม่นเราดูเพิ่นเลยหันเลยเนาะ บ่ค่อยเห็นเนาะ
ไม่เห็นเลย เดี๋ยวจะเมื่อยเลย
จ้ะพี่น้อง
เก็บเห็ดเสร็จแวะมาเก็บบักเดือ ไปคิดเมี่ยง
เฮ็ดเฮาได้จักเกี่ยวอะเนาะบ่ต้อมเดี๋ยวค่อยให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่ง
จ้า จับแก่
บ่ได้กินนานแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เขื่อนซอยแปดในสาวลูกมาดูดูอยู่เด้อจ้ะ
ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะทำคลิปสักเท่าไหร่เนาะ
จ้ะบ่ค่อยได้ทำคลิป แต่ส่วนมากจะมาสอนกุ้งนั่นแหละจ้ะพี่น้อง น้ำเต็มเลย ฝนตกดีดีเนาะบ่ตามทางนี้เนาะ
จ้า อืม อืม
กินเมียงเนาะกับปลาเด็กบองอีเมเอามาเนาะ
อืมจ้า
โหข้างล่างมันบ่ต้องเห็นปะ มาถึงไหม มาถึงปะ เจ้าจะเอาลูกแก่เดี๋ยวเอาลูกอ่อนด้วยนะ
อืม เดี๋ยวจะอ่อนจะแก่แล้วพี่น้อง
แต่ในต้นต่ำก็มีนะเท้า ทับไปอีกเลยเห็นไหมอันนั้นเออนั่นไง เห็นไหมนะ
เนี่ย
แมน กัดบุกโน่บ่เสื้อนะ อะไร อืมนั่นแหละลูกอ่อนนั่นแหละข้างถ้าพูดนะเท้าพูด เท้าพูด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  เออนั่นแหละ เอาได้หมดอ่ะ กินกับแจ่วก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย แจ่วปลาแดกบองอีแม่ฝากมาเนาะบ่ต้อมเนาะ
แต่ก็ต้องระวัง
เดี๋ยวให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำกันเด้อบ่ต้อมเด้อนี่จ้ะพี่น้องแต่ก่อนมันสิมีแหน่มีหยังเด้อจ้ะนะกุ้งก็หลายหลายอยู่ข้างล่างนั่นนะเพราะว่าสาวลงมาสอนบ่อยอยู่จ้ะกับน้าสาวเพิ่นคนเบิ่งน้ำอืมเรื่องตั้งหลาย
อยากแก่หน่อยเนาะสรุป
อืมตัวอ่อนก็ยังอยู่เด้
อ่อนก็มีแก่ก็ยัง
จ้ะ
ไปเดี๋ยวเราไปคุยไปจับเจียวปลาแดกที่บ้าน
อืมปลาร้าบอง
ตักลูกตัก
จากนครสวรรค์
อร่อยมากเลย
ของอีแม่ของแม่บ่ต้อมเพิ่นจ้ะพี่น้องอย่าบังหลายน้องเชี่ยวบ่เห็นเอาเบิ่งบ่ต้อมเพิ่นอยากมักเดือไปเก็บเห็ดมาจ้ะพี่น้องแซ่บอยู่บ่เฮ้ย
จับแซ่บ
แซ่บหมดเลยแม่เฮ็ดให้อ่ะแม่นบ่
ก็เลย
เบิ่งส่งปลาร้ามาตั้งแต่คุณพี่น้องยันแต่ลูกชายหลาบ่ได้กิน
<laughs>
แต่เฮาก็พอได้กินน้ำเพิ่นอยู่เด้อ
ไปกินดูอีดอกกับอันนั้นโอ้ยมือก็ดีดีดี
จวดดูคือหิวแท้เบิ่ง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 อืม
อ่าเป็นไง
อืมอืมคือคือ
แซ่บ
คือขนาดบอกโอ้ขอคำนี้
คือเก่าแซ่บคือเก่า
คืออย่างคือเก่า
แซ่บคือเก่า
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 เมี่ยงเมี่ยง
เบิ่ง
อืม
อันนี้เด้อจะพี่น้องเฮ็ดก็ได้เก็บมา
อย่างน้อยนึง
ได้จักเกี่ยวเนาะ
จ้าหน่อยนึง
นี่เฮ็ด
อืมนานๆได้กิน
อืม
อืม
เป็นไงเอาท้า
สุดยอด
โอ้ยกองก็ได้ไปเอาแค่นี้ละบ่ต้อม
บอกบ่ได้เนาะ
เอ
แซ่บหลาย
อ
<laughs> จ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งแซ่บหลายอย่างว่าบ่ออกเลย
บอกบ่ได้เลยตอนนี้
ไป
ไปใส่
บ่าวต้อม
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
อืมอืมอืม
อืม
ขอกินก่อนนะจ้าพี่น้อง
เป็นไหมน้องว่าอืม
<laughs> ของแซ่บเนาะ
อืมอืมอืม
เต็มกระปุกใหญ่ๆเลยขอฝากแซ่บแมันบ่ไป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  <laughs>